สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังนึ่งไส้ทะลักกันนะคะ ไปดูขั้นตอนและวิธีการทำกันเลยจ้า และนี่ก็คือไส้ทั้งหมดที่แม่ทำนะคะ <laughs> จุกๆกันไปเลยนะห้าไส้เนาะ เอาไว้ทำขนมปังไส้ทะลักนะคะ เพราะว่าขนมปังที่แม่ทำเหลือจากทำปาเต้เนาะให้ลูก กินนะคะ แล้วก็กลัวเขาเบื่อก็เลยกวนไส้มันทีเดียวเลยเนาะ เอาไว้เผื่อถ้าเหลือก็ไว้ทาขนมปังกินได้เนาะ ไหมอันนี้ก็จะเป็นไส้เผือกนะคะ อันนี้จะเป็นไส้กล้วยหอมนะคะ อันนี้จะเป็นไส้เมลอน แล้วอันนี้เป็นไส้ช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็นี้ก็เป็นสังขยานะคะ เป็นเอ่อทำจาก ผงชงสำเร็จรูปทั้งนั้นเลยนะคะ ยังไงก็ไปย้อนดูคลิปเอ่อที่แม่ลงไว้ให้แล้วเนาะว่าว่าใส่ส่วนผสมอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็ไม่แตกต่างกันหรอกแค่เปลี่ยนจากผงกล้วยผงเผือกเป็นผงเลมอนเนาะ แล้วก็เหมือนกันละค่ะช็อกโกแลตอันนี้ก็ก็ทำคล้ายๆกันเนาะ วันนี้ ตอนนี้มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่จะเอาทั้งหมดใส่เข้าไปในโหลแก้วที่แม่เตรียมไว้เนาะ นี้ไส้แม่ใส่ขวด เล็กเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเก็บเข้าตู้เนาะ และอันนี้ก็คือที่เหลือจากใส่ขวด เพราะขวดมันเป็นขวดเล็กไง มันไม่พอใช่ไหม เนี่ยก็จะ ใส่ไอ้ทำขนมปังนึ่งแล้วก็กินกันเลยนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ แล้วอันนี้แม่ก็ เตรียม หม้อซึ้ง ต้มน้ำให้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็จะนึ่งขนมปังเนาะ เอาขนมปังมาตัดเลยดีกว่า นี่ก็เป็นขนมปังที่แม่ทำนะคะ เข้าไปดูคลิปที่วิธีทำขนมปังนุ่มๆนะคะ เข้าไปดูนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่จะมาหั่นข้างๆนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้ากินปาเต้ไปแล้วเนาะก็เหลือ ก็จะมาทำขนมปังไส้ทะลักนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะผ่าข้างๆนี้นะคะ ผ่าไม่ได้ขาดหมดนะคะ ผ่าครึ่งหนึ่งเนาะ แล้วก็จะเอาไส้ทาแล้วก็จะเอาเข้าไปนึ่งนะคะ นี่ผ่าได้แบบนี้นะคะ แม่ไม่ได้ตั้งกล้องเนาะวันนี้ เอ่อ พอดีวันนี้ เอ่อ ไม่ใช่วันนี้สิ วันก่อนพ่อคุณพ่อซื้อแป้งมาผิดนะคะ แป้งอันนี้มันเป็นสารพัดประโยชน์ คือแบบทำขนมปังก็ได้ ทำซาลาเปาก็ได้ ได้หลายอย่าง เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้นะคะ แต่ว่า ถ้าจะให้มันเป็นเนื้อเบาอ่ะ ไม่เหมาะกับแป้งอันนี้นะ ต้องเป็นแป้งที่ เนื้อเบาพิเศษ หรือว่าแป้งขนมปังแยกไปเลยเนาะ อันนี้คือทำได้สารพัดก็จริงนะ แต่เนื้อมันจะเป็นแบบเนื้อหนักๆหน่อยนะคะ เนื้อแน่นๆหนักๆอ่ะ ไปทาไส้กันเลยดีกว่าจ้ะ นี่นะคะ มันทะลักด้วย <laughs> แค่นี้ก็ทะลักแล้วเนาะ เพราะว่าขนมปังเรามันชิ้นเล็กด้วยเนาะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะ ไปเรียง ทาให้ครบทุกทุกรสนะคะ แล้วก็เรียงเรียงตั้งตั้งแล้วก็จะนึ่งนะคะ ทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ เอ่อเมลอนที่แม่เหลือไว้มีแค่อันเดียวเนาะอันนี้ได้สองอันไอ้สามอันนะคะอ่ากล้วยเพราะว่าลูกชายชอบกล้วยอยู่แล้วใส่กล้วยอันนี้นะคะ ไปนึ่งกันเลย นึ่งสามนาทีในน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะเปิด เบาแก๊สแล้วนะคะ อึ๊บระวังน้ำหยดน่าดูดีไหมล่ะ เดี๋ยวมาเอาออกกันนะคะแม่กวนไส้มันแข็งไปหน่อยเนาะมันต้องเหลวๆกว่านี้นะเอาออกเลย นี่สวยงามมากนะคะ นุ่มแต่นุ่มไม่มากเพราะว่าแป้งมันเป็นแป้งแบบ เนื้อแน่นนะคะนุ่มอยู่นะแต่มันเป็นแป้งเนื้อแน่นไปเด็กๆกินกันเลยดีกว่า เอาไหนครับ
คิงคอง
เอาไหน
คิงคอง
เนี่ยกินของช็อกโกแลตเนี่ยเหรอ ช็อกโกแลตนะ
ชา
เออซิล่า เอาไหนครับ
อะไรชา
ซิล่าอาปากเงียบๆเจ้าไหนช็อกโกแลตเหรอหรืออันนี้กล้วย
คิงคอง คิงคอง ปั๊บ
แม่เจ็บก่อนร้อนหรือเปล่า
ปั๊บ
อ้าปากใช่มันเหมือนอ้าปากใช่ไหม
คิงคอง
อ้าปากปาก
คิงคอง
ที่ไหนที่ไหน
คิงคอง
กินของกับช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตเขาบอกกินของกับช็อกโกแลต
อันไหนอะ
พี่เอง
ชา
มัม หยดแล้วย้อยแล้ว
อ่ะ
หยดแล้วหยดแล้วพ่อ หยด
ชา ชา
ได้ไหม ได้ฮะ
มิวมิวมิว
เดี๋ยวสิ งับเขาให้ เต็มปากเต็มคำเอาไหมเร็วมัมเร็ว
อะ
ดูทำอิ่มเหรอ
อิม
อิ่ม โหคำเล็กไป ไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย ดูสิบสิบลูกจะวาบวาบไปกับตา